สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ อยู่กับทีเด็ดออสไตล์เช่นเคยนะครับ มาวิเคราะห์บอลเต็งนะครับ VIP ขอยกมา 1 คู่นะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ นัดที่ 33 นะครับ ระหว่างวัตฟอร์ดนะครับ ทีมอันดับที่ 8 นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ เวลาการแข่งขันตี 3นะครับผม วัตฟอร์ดอันดับที่ 8 นะครับ เก็บได้ 47 แต้มนะครับ ลงเล่น 32 เกมนะครับ ชนะไป 12 เสมอ 11 แพ้ 9 นะครับ ได้ 38 ลูกนะครับ เสีย 35 ลูกนะครับ อัตราการชนะนะครับอยู่ที่ 37%นะครับผม อาจจะไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของวัตฟอร์ดนะครับ แต่ก็กอบโกยแต้มได้ใน 3 เกมหลังนะครับ ที่ยันเสมอ 2-2 และเสมอ 1-1 นะครับ เหมือนกันทั้ง 2 เกมนะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ เก็บได้ 45 แต้มนะครับ ลงเล่น 31 เกมนะครับ ชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ 10 นะครับ ได้ 40 ลูกนะครับ เสีย 33 ลูกนะครับผม อัตราการชนะอยู่ที่ 38%นะครับ เวสต์บรอมทำท่าจะมาในเกมที่เอาชนะได้ 1-0 นะครับ แต่ต่อจากนั้นนะครับ 2 เกมกลับวนลูปไปแพ้ 2-0 นอกบ้านนะครับ และกลับมาเสมอ 1-1 ในบ้านนะครับ ส่งผลให้ตลาดหลักทรัพย์บอลวันนี้นะครับ ออกมาที่เสมอนะครับ ไม่มีทีมไหนได้เปรียบหรือเสียเปรียบในเรื่องเรทราคาตลาดหลักทรัพย์นะครับ มีลุ้นกันทั้ง 2 ฝ่ายนะครับผม เพราะว่า 3 เกมหลังที่วัตฟอร์ดนะครับลงแข่งขันในบ้านนะครับ ยังพอมีชัยชนะให้เห็น 1 เกมนะครับ ต่างกับเวสต์บรอมนะครับที่ไม่มีสักเกมนะครับในการลงแข่งขันนอกบ้านนะครับผม แถมเป็นการแพ้ทั้ง 3 เกมด้วยกันนะครับ เลยมองว่าวัตฟอร์ดลุ้นไกลถึงการเก็บชัยชนะนะครับ วัตฟอร์ดเตรียมเปิดสนามนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมนะครับ โดยเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับภายใต้การนำทีมของสลาเวนบิลีฟนะครับมีปัญหาในการจัดทัพในช่วงหลังนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบให้ต่อผลงานของทีมโดยตรงนะครับ เกมที่แล้วก็เป็นการเสมอให้กับเบิร์นลี่นะครับ ซึ่งทำให้ตลอด 5 เกมหลังสุดนะครับของพวกเขานั้นยังคงไม่ชนะใครมาเลยนะครับ มาดูทางฝั่งของเวสต์บรอมกันบ้างนะครับ ภายใต้การทำทีมของคาร์ลโสโกเบสนะครับ การเก็บชัยชนะนะครับของทีมก็ยังคงเป็นเรื่องยากอยู่นะครับ เกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการเสมอให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับทำให้ตลอด 5 เกมหลังสุดนะครับชนะมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะครับ ดูแล้วเกมนี้นะครับวัตฟอร์ดได้เปรียบในการเฝ้าบ้านจริงนะครับผมฟันธงนะครับวัตฟอร์ดกอดชัยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟุตบอลนะครับหรือว่าแนวกลุ่มบอล VIP นะครับรบกวนไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับพี่วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ